บนโลกนี้มีเรื่องราวอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดจากความบังเอิญ มันอาจเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา หรืออาจเป็นเรื่องที่ใหญ่ในระดับสาธารณชน แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบไหน ก็มักทำให้เราทึ่งได้เสมอค่ะ คู่แฝดที่แต่งงานกับคู่แฝดและให้กำเนิดลูกแฝดทั้งสองครั้งค่ะ นี่คือภาพถ่ายของนักกีฬาบาสเกตบอลธรรมดา แต่ที่น่าทึ่งคือไม่มีเท้าของใครสัมผัสพื้นแม้แต่คนเดียว รวมถึงกรรมการด้วยค่ะ นกผู้เป็นฮีโร่ที่ทำให้ชายคนนี้ไม่ต้องเสียค่าปรับ เมื่อเพื่อนสาวของเธอมาหาเธอที่อพาร์ตเมนต์เป็นครั้งแรก เธอบอกว่าม่านอาบน้ำมีลายเหมือนกับเสื้อเธอตัวหนึ่ง จนกระทั่งสัปดาห์ต่อมาเธอจึงใส่มันมาให้ดู และมันก็เหมือนกันเป๊ะๆค่ะ เหตุการณ์ดินถล่มที่แยกออกจากกัน ก่อนที่จะมาถึงฟาร์มในไอซ์แลนด์ ถ้าเกิดขึ้นที่เมืองไทย ต้องคิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนค่ะ หญิงสาวเห็นภาพถ่ายเก่าของชาวเน็ตคนหนึ่ง ที่โพสต์ลงใน Reddit ซึ่งมันเป็นภาพของคุณยายเธอในสมัยเด็กค่ะ แม่กวางตัวนี้ออกลูกมาเป็นกวางเผือกทั้งสองตัวค่ะ คู่รักที่บังเอิญมาขอแต่งงานในช่วงจังหวะเวลาเดียวกันพอดีพอดีค่ะ ภาพถ่ายฟ้าผ่าที่ผ่าลงมาบนตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในชิคาโกพร้อมกันทั้ง3ตึกค่ะ คุณตาเสียชีวิตในวันเกิดของคุณยาย ส่วนคุณยายเสียชีวิตในวันเกิดของคุณตาค่ะ เมื่อมะเขือเทศบังเอิญเข้าไปอยู่ในรั้ว และพยายามเติบโตอย่างสุดความสามารถ เมื่อถ่ายรูปสายรุ้งคู่ที่สวยงามได้แบบนี้ ภาพถ่ายสายรุ้งกับสายฟ้าที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันค่ะ กระต่ายป่าที่ถูกพบใน Google Street View ที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่กระต่ายธรรมดาแน่นอนค่ะ หนังสือพิมพ์ที่วางทับกันหลายๆชั้นทำให้เราเห็นข้อความซ้ำๆที่แปลว่านี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ วาฬเบลูก้าที่ช่วยเก็บ iPhone ที่ตกลงในทะเลมาคืนเจ้าของได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เหตุเกิดในนอร์เวย์ค่ะ เจ้าของบ้านที่เกือบเสียบ้านของพวกเขาไปจากเหตุการณ์ไฟป่าในแคลิฟอร์เนียด้วยความช่วยเหลือจากพนักงานดับเพลิงค่ะ ลูกธนูที่พุ่งไปปักสายไฟเบอร์ที่เสียบได้พอดีเป๊ะอย่างน่าเหลือเชื่อค่ะ เมื่อแมวทำโหลปลาทองตกลงพื้นข้างตู้ลิ้นชักก่อนที่เจ้าของบ้านจะมาเห็นและโชคดีมากที่มันตกมาในสภาพนี้ค่ะ หญิงสาวที่พบตัวเองที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเธอดูราวกับพี่น้องฝาแฝดที่พลัดพรากกันไปนานค่ะ